เราเชื่อว่าการเดินทางนั้นช่วยเพิ่มประสบการณ์ให้กับชีวิตได้ดี ไม่ว่าจะเป็นทริปใกล้หรือไกล เราต่างได้อะไรกลับมาเสมอ คราวนี้เราเลยขอจัดทริปสั้นๆแบบไม่ต้องลางาน ชวนชาวแก๊งเที่ยวนครนายกจังหวัดใกล้กรุงเทพ ที่ใช้เวลาเดินทางเพียงสองชั่วโมง ก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติสวยๆกันแล้วค่ะ โดยทริปนี้ปักหมุดเขาช่องลมเขื่อนขุนด่านปราการชล ไปเติมความสดชื่นแบบ green green จะสนุกและฟินแค่ไหนตามมาชิลด้วยกันได้เลย พวกเรานัดเจอกันตั้งแต่เช้ามืด เริ่มออกเดินทางตอนเวลา ห้านาฬิกา เพราะอยากไปให้ทันเรือรอบแรก โดยมื้อเช้าพวกเราจอดแวะปั๊มตามข้างทาง หาอะไรทานรองท้องง่ายๆ พร้อมกับเสบียงเล็กๆน้อยๆ ก่อนจะมุ่งตรงไปยังเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายก เรามาถึงช่วงที่ประตูเขื่อนเปิดพอดีค่ะ เวลา เจ็ดนาฬิกา ผ่านจุดคัดกรอง แล้วก็ขับรถขึ้นไปยังพื้นที่จอดรถด้านบนได้เลยค่ะ มาถึงแล้วก็สามารถติดต่อเรือนำเที่ยวได้ที่บริเวณจุดจอดรถเลยค่ะ ค่าบริการแบบเหมาลำ หนึ่งถึงเจ็ด คน อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้า แปด คนขึ้นไปคิดราคาคนละ สองร้อย บาท ถ้ามาเที่ยวกับเพื่อนแค่ไม่กี่คน และไม่อยากเหมาเรือ ก็สามารถร่วมกลุ่มกับนักท่องเที่ยวคนอื่นได้นะคะ ซึ่งสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมก่อนไปเที่ยวเขาช่องลม ก็คือหมวก น้ำดื่ม และควรสวมรองเท้าที่ลุยได้ ส่วนช่วงเวลาที่เราแนะนำให้มาเที่ยวคือตอนเช้าค่ะ ควรมาให้ทันเรือรอบแรกค่ะ เพราะอากาศกำลังดีไม่ร้อนมาก ระยะเวลาล่องเรือเที่ยวจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ล่องเรือไปกลับจบโปรแกรมก่อนเที่ยงวัน ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวจะเยอะเป็นพิเศษค่ะ เมื่อสมาชิกสวมชูชีพและขึ้นเรือเรียบร้อยแล้ว พี่คนขับก็แจ้งว่าช่วงหน้าฝนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป เรือจะนำเที่ยวด้วยกันทั้งหมด สี่ จุด คือน้ำตกผางามงอน น้ำตกคลองคราม น้ำตกต้นน้ำ และน้ำตกช่องลม พวกเรานั่งชมธรรมชาติผ่านหุบเขาทางเข้ากันมาเกือบครึ่งชั่วโมง พี่คนขับเรือแจ้งว่าจะส่งพวกเราตรงจุดที่เรือจอดได้ โดยมีเวลาให้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ พร้อมกับบอกว่าระหว่างทางอาจจะมีความยากบ้าง อาจจะต้องเดินไต่โขดหินและลุยน้ำนิดหน่อย ด้วยความที่เตรียมตัวกันมาอย่างดี พวกเราจึงไม่มีหวั่นค่ะ พอเรือจอดปุ๊บก็ได้เวลาไปผจญภัยกันแล้วค่ะ จากจุดที่เรือจอดเราต้องเดินเท้าเลาะริมลำธารเข้าไป จะบอกว่ายากก็ไม่ใช่ จะง่ายก็ไม่เชิง เพราะบางจุดอาจต้องไต่ตามสันเขา เนื่องจากมีโขดหินที่ชันและก้อนใหญ่ บางจุดต้องลุยน้ำตกสวนกระแสน้ำไหล ค่อยๆไต่ขึ้นไปทีละนิด แต่บอกเลยว่างดงามมากๆค่ะ ยิ่งได้ยินเสียงน้ำตกที่ไหลผ่าน ยิ่งเร่งเร้าให้เราอยากสัมผัสธรรมชาติที่อยู่เบื้องหน้า เราชื่นชมธรรมชาติกันอยู่สักพักใหญ่ ผลัดกันถ่ายรูปจนหนำใจ ก็ได้เวลาเดินทางกลับไปยังจุดที่เรือมาส่งแล้วล่ะค่ะ จะบอกว่าระหว่างทางเราเจอน้องหมาด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงมาเที่ยวได้ด้วย แต่มีข้อแม้ว่าต้องดูแลความสะอาดในกรณีที่น้องถ่ายด้วยเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นใครอยากพาสุนัขตัวโปรดมาเที่ยวสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้กรุงแล้วก็ เราว่าที่นี่ก็ตอบโจทย์อยู่นะคะ ช่วงเวลาที่นั่งเรือกลับเข้าฝั่งก็จะผ่านหุบเขาอันกว้างใหญ่ อากาศเย็นๆปกคลุมไปด้วยป่าไม้ภูเขาแสงแดด ให้ความรู้สึกที่ดีทีเดียวค่ะ หลังจากผจญภัยในดินแดนกรีนโซนจนหนำใจแล้ว ก่อนเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปคือวัดจุฬาภรณ์วนาราม ระหว่างทางก็แวะไปนั่งทานอาหารและขนมที่ร้าน Tree House Cafe ที่ตั้งอยู่ภายใน The Forest Home อีกหนึ่งที่พักสุดน่ารักในนครนายก ตัวร้านตั้งอยู่ท่ามกลางสวนร่มรื่น เต็มไปด้วยมุมนั่งเล่นสุดชิคไว้ให้สาวๆถ่ายรูปเช็คอินกันได้อย่างจุใจ มีเมนูขนมและเครื่องดื่มให้เลือกทานมากมายกันเลยล่ะค่ะ อิ่มท้องแล้วก็ขับรถมายังวัดจุฬาภรณ์วนาราม ไฮไลท์ของที่นี่จะอยู่ตรงทางเดินเข้าวัดที่มีความยาวประมาณ แปดร้อย เมตร สองข้างทางปกคลุมไปด้วยต้นไผ่สูงยาว จนโค้งเข้าหากันตามธรรมชาติ กลายเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่สุดร่มรื่น บรรยากาศเงียบสงบ คล้ายกับป่าไผ่อาราชิยาม่าที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพพวกเราก็แวะเช็คอินตลาดต้นไม้คลอง สิบห้า แหล่งช็อปของคนรักต้นไม้บนถนนรังสิตนครนายก มีให้เลือกครบทุกประเภท ตั้งแต่ไม้ฟอกอากาศสุดฮิต ไม้ใบประดับ ไม้น้ำ ไม้คลุมดิน ไม้เลื้อย เฟิร์นชนิดต่างๆ รวมไปจนถึงแคคตัสและไม้อวบน้ำ มีการแบ่งโซนต้นไม้ให้เดินเลือกซื้อได้ง่าย แต่ละร้านจะตั้งเรียงรายริมถนนแบบละลานตา นอกจากนี้ยังมีของตกแต่งสวนชั้นดีให้เลือกมากมาย ทั้งกระถางต้นไม้ รูปปั้นประดับสวน และของประดับต่างๆในราคาเริ่มต้นหลักสิบเท่านั้น สุดท้ายนี้ต้องขอบอกเลยค่ะว่าแม้จะเป็นทริปสั้นๆเพียงวันเดียว แต่พวกเราก็รีชาร์จความสุขกันแบบเต็มเปี่ยม ทั้งที่เที่ยวเชิงธรรมชาติ ผจญภัย ตลอดจนสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และช้อปปิ้งต้นไม้ในระยะทางใกล้กรุงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาที่เที่ยวสำหรับวันหยุดนี้อยู่แล้วก็ นครนายกเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา